Marukyu วันนี้นะคะทุกคน ตัวคิรินนะ เราลองเป็นครั้งแรกเลย ตอนแรกจะเปิดแบบ UNBOX เท่ๆซะหน่อย แต่สุดท้ายก็คือจ้ะ น้องก็ระเบิดจนได้ นี่ขนาดขอแล้วนะ ดู <laughs> วันนี้ก็ชงใสเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราดื่มเพียวเนาะ ไม่มีอะไรมาก ตีเบาๆ น้อง 3 กรัมนิดๆมั้งที่เราตัก แล้วก็ตามด้วยน้ำนะคะ น้ำอุณหภูมิเราอาจจะไม่ถึง 80 แล้ววันนี้ เพราะเราต้มไปสักพักแล้วแหละ มาแล้วเราก็มาตี matcha กัน วันนี้ก็ตีเลอะไม้เลอะมือกันไปตามระเบียบนะ เหมือนเดิม เราก็ตีให้มันเป็นฟองน้องนัวๆ แล้วน้องก็ขึ้นฟองพอได้อยู่นะ หอมโทนสาหร่ายนะตัวเนี้ย เราเคยกินยูเจนมาละ แต่เราก็ยกระดับมาเป็นคิริน ค่อยๆไต่ไป เพราะเดี๋ยวมันจะติดดอยเกินไป ดูเลอะมือจริงๆอะ เรามาดูตอนเทกัน น้ำแข็งเหลือน้อยหนึ่ง หน้าร้อนเนาะตอนนี้ มา เขียวมากทุกคน สีเขียวสดมาก ไม่ขมไม่ฝาดเหมือนเดิมตัวเนี้ย Marukyu ใครๆก็รอเนาะ เพราะว่าราคา resale แรงมาก ทุกคนก็ลองดูกันนะคะ ว่าถ้าอยากกินไม่อยากรอก็จัดเลย ต้องกดแล้วล่ะ จริงๆก็เพิ่งเคยลอง 2 ตัวนะของ Marukyu แล้วน้องก็ดีมาก เพราะว่าเราดื่มใสดื่มเพียว เราก็ต้องลองแค่นี้แหละ ใสเพียว แต่ถ้าตัวนมก็คือดูในคลิปอื่นได้เลย เราปักไว้แล้วล่ะ